กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน มื้อนี้น้อย สิมาเบิ่งพ่อครัวเพิ่น ต้มปลาพี่น้องหลังจากเพิ่นสิเบ็ดมา ว่าเพิ่น หน้าตาออกมา สิเป็นตากินบ่ ต้มปลาคอใหญ่พี่น้องก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กด Subscribe หน่อยเด้อเพื่อให้น้อย หาคลิปใหม่ๆมาอัปโหลดให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยว่าสิหน้าตามาสิเป็นจั่งใดพี่น้องไปเบิ่งกันเลย
ต้มปลาคอใหญ่เฮา เอ้ยจังซี่
โอ้ ตัวใหญ่ดีว่ะ
เอ้ย
คือแซ่บคักเนาะ ตัวใหญ่ดี สมความปรารถนาอยากกินมาเหิงแหละ
พวกก็บ่ได้ถ่ายของข่อยเลย
หือ
ถ่ายแล้วจะส่งคลิปไว้ข่อยนำเด้อ ปลาคอใหญ่ แม่นจะบ่ได้คน
ปรุงแจ่วปรุงแจ่ว
จะบ่ได้คนเด้นี่
ใส่น้ำ
เอาน้ำซุปใส่บัดนี้ เข้มก็สิเป็นหยังก็บีบบักนาวเพิ่มบัดนี้เอา เดี๋ยวจังซีมปลาสุกๆก่อน ใส่ผักกะแยง
ลายอยู่ อันนี้ติดเจียวกินกับต้มปลา เมื่อใครอ่ะ
ฮะ
เมื่อใครเนี่ย
น้ำต้มเจ้าซีมแล้วบ่
หือ
บ่ได้ใส่ชูรสบ่
ย่างไหนน้ำต้มเนาะ
น้ำต้มข่อย
ตัวเจียวพุ่นน่ะ
บ่ ปรุง
ปรุง ยังสะดวกบ่
ซีมหน่อย
หือ
ซีมเนี่ย
ชิมอยู่แล้วจ้ะ
บ่แล้วผู้ละปากแต่ละปากมันสิคือกันบ่
ชิมเบิ่งแซ่บอยู่บ่ ชิม
ท่านได้ใส่ผักกะแยง
แซ่บบ่ แซ่บนัวของเก่า
แซ่บ โอ้ยปากก็เป็นจังได๋วะมาชิมเนี่ย ข่อยบ่นัว ปลา ไอ้ตอนใส่นั่นเลย
อืม
บ่ต้องมาถ่ายตอนใส่
เออ จะโดดตรงจังหน่อย เกลือบ่
ความสมควร
เสียงขวดเป็นตาแซ่บนี่ป่ะ
ปิดไฟก็ได้
นี่ได้บ่
เนี่ย
ผักกะแยงลงไป หอม โอ้ยหอมคักบาดนี้
ว่าบ่
หอมหอมพี่น้อง โอ้
ถอดปลั๊ก ให้มันเย็น
เรียบร้อย
เตรียมเสิร์ฟ ต้มในกาดน้อยมัน
หืม
ในกาดมันเย็นๆ รสชาติมันดี เนาะ
ใส่อีก
ลองบ้านเอา มา
เออ
อืมแซ่บดีเลย มันเยอะแบบนี้กินหอม
ครับแหม พออยู่
เอานะ
พี่ยังไปเลย บ่อยู่บ่
โอ้ปลาแดกก็เป็นได้สี สมัยเก่าใหญ่ๆนี่กับคน แดกก็ขาว ปลาแดกกับเจียว
คลิปนี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง แล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่ บาย